หนูนี่ต้องทำแล้วเหรอหนูเรียนหนังสืออยู่ค่าเทอมยังติดกยศหนูก็กู้มาเรียนนะจะเอาเงินไหนไปทำศัลยกรรมเรา
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวแนะนำหมอให้หมอนี้ทำให้พี่เหมือนกันเดี๋ยวขอราคาพิเศษให้เลยเดี๋ยวเรียกมาให้ที่นี่เลยไหม
เอาแบบนี้นะ
ได้แบบนี้เลย
เอกา มึงจะต้องมาง้อกู มึงจะไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ มึงจะเห็นหน้าใหม่ที่มึงต้องง้อกู
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดกินจนยาหมดเลยนะจ๊ะ โอเค เก้า
อืมมีอะไรเหรอแตงกวา
ฝึกงานมาหกเดือนแล้วเนาะ
ไวเหมือนกันเนอะ
ไวจนใจหายแล้วแหละสิ้นเดือนนี้ก็ไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะ
ถือว่าเป็นการฝึกงานที่สนุกนะได้ความรู้เยอะเลย
ได้ความรู้ก็แล้วแล้วก็ได้ความสุข ทางใจด้วย <laughs> มีอะไรอยากจะบอกอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
เก้ารู้เหรอ
รู้สิแตงกวาไม่ต้องเป็นกังวลไปนะลิสีดวงมันรักษากันได้ วันก่อนน่ะเราเห็นหมดแล้วล่ะแดงเต็มห้องน้ำเลย
แป๊บหนึ่ง ฉันไม่ได้เป็นลิสีดวงที่มันแดงเต็มห้องน้ำอ่ะ เมนฉันแตกนั่นคือประจำเดือนฉันเมนฉัน
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยเออโทษที
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ ใหญ่กว่าเรื่องนั้นแล้วก็มันมันมีความสุขทางใจมากกว่าทางกาย แตงกวาชอบก้าวชอบก้าว
นี่คือ mini heart เหรอเห็นทำกลมๆ อ๋อ โทษที
นี่คือ mini heart
อ๋อ คืออย่างนี้แตงกวาเราต้องบอกตามตรงนะว่าเราคิดกับแตงกวาแค่เพื่อนน่ะคือเราไม่มีรสนิยมเอาด้วงมะพร้าวมาเป็นแฟน
เป็นอะไรแตงกวา ร้องไห้ทำไม
พี่พยาบาล
นั่งก่อนนั่งก่อน เป็นอะไร
หนูค่ะค่ะ
อกหักจากใคร
ไอ้ก้าวไอ้ก้าวมันหนักอกหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำยังไงดีอะ
เรื่องแค่นี้เอง
มันไม่แค่นี้นะคะพี่พยาบาลใช่สิพี่พยาบาลสวยอะ เราเกิดมาเป็นหน้าเหมือนหนูมันว่าหนูมันหน้าเหมือนด้วงมะ
จะบอกอะไรให้นะว่าก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ได้สวยแบบนี้หรอก
จริงเหรอ
นี่
พี่ก็ไม่ต่างกับหนูเนาะ
ใช่
คุณบาปเนาะตอนนี้หนูครบนะแต่อยากรู้ว่าอีตอนหน้าเนี้ย ไปทำที่ไหนมา
ก็ต้องทำศัลยกรรมเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ทำกันค่ะ
หนูก็รู้แต่หนูหนูนี่ต้องทำแล้วเหรอหนูเรียนหนังสืออยู่ค่าเทอมยังติดกยศหนูก็กู้มาเรียนนะจะเอาเงินไหนไปทำศัลยกรรมเรา
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวแนะนำหมอให้หมอนี้ทำให้พี่เหมือนกันเดี๋ยวขอราคาพิเศษให้เลยเดี๋ยวเรียกมาให้ที่นี่เลยไหม
เอาแบบนี้นะ
ได้แบบนี้เลย
เอกตา มึงจะต้องมาง้อกู มึงจะไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ มึงจะเห็นหน้าใหม่ที่มึงต้องง้อกู เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นมาก เฮ้ย
แสดงว่าหนูตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับที่จะทำ
ค่ะคุณแพทย์เอ้ยคุณหมอหนูตัดสินใจเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของใบหน้าหนูเพื่อผู้ชายคนนั้นที่เคยดูถูกหนูแล้วหนูก็รู้สึกว่าหน้าหนูอ่ะมันสมควรต้องทำแล้วค่ะ
พอมีตัวอย่างให้หมอดูไหมว่าหนูอยากได้แบบไหนอะ
มีค่ะ เตรียมมาเพื่อการนี้
โดยเฉพาะ
หน้านี้ดูจาก reference หนูแล้วเนี่ย หนูปริ้นมาเรียบร้อยแล้วเอาแบบนี้หมอเห็นแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ
หนูครับ หนูเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย อะไร อะไร
หนูเห็นลิงค่ะ
ที่ไหนอะ
หนูเห็นลิงในกระจก หนูเห็นลิง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวอ้าวหมอ
เออ
หมอ หมอทำหน้าหนูแบบนี้ได้ยังไง
ก็ตามตามตัวอย่างเป๊ะเลยตามแบบเป๊ะเลยนะ
คนบ้าแล้วยังเป็นลิง
เอาก็นี่ไงนี่ มันไม่ตรงไหนอ่ะ มันเป๊ะขนาดเนี้ย
หนูไม่ตลกหมอหนูไม่ได้อยากทำหน้านี้
เอาก็ส่งแบบนี้มาให้หมอหมอก็ทำให้แล้วไง
หนูส่งแบบนี้
หมอก็รับมาแบบนี้นี่ไง เออ
โอ้ยกูไม่ได้ใช้กระดาษรียูสเลยหมอแก้ผิด
เอา
หมอไม่ได้ละหมอแก้ผิด
หมอจะไปรู้ได้ไงว่าเธอใช้รีลุงรียูสอะไรอ่ะส่งมามันก็เห็นหน้านี้อยู่แล้วหมอก็ทำให้หมอก็ถามย้ำแล้วว่าทำแน่นะแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ
เออหมอ หนูจะทำอาอายหนูไม่ได้ทำนางอายหนูจะทำอายอีนี่คือนางอาย
มันน่าจะมีคนชอบอยู่ละแบบนี้แหละ
ทำไงดี
ก็ทำใจแล้วกันเดี๋ยวลองทำอย่างนี้สิ เออไปหาซวยเจ๋งกับตือป้อยไก่ไปชมพูทวีปไป
โอ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า